สวัสดีครับ พบกับผมสอพินแก้วนะครับ ตอนนี้ก็มาในเพจจินตคีตา นะครับ วันนี้วัน ศุกร์ที่1 กันยายนเนาะ2566 เมื่อวานนี้ นั่งทำเพลง นั่งทำคลิป เรื่อง การฝึกฟังวรรณยุกต์ดนตรี เดิมนั้นมันมีที่มานะครับวรรณยุกต์ดนตรีเนี่ย เดิมนั้นมันมาจากเรื่องการคิดถึง การฝึก ear training ฟังเสียงดนตรีนะครับเรียกว่า talented relative นะครับก็อยู่ในเฟซอยู่ในYouTube นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็อยู่ในคอร์ส จินตคีตาภาษาดนตรีสากลด้วย พอทำเสร็จตอนบ่าย ไปรษณีย์ เอาเอกสารมาส่งให้เนี่ยเห็นไหมตีตาหลาเลยห้ามพับซอง นะครับ ส่งมาจาก กรม อยู่ตรงไหนฮะ กรมทรัพย์สินทางปัญญา ส่งเอกสาร ใบจดแจ้ง นะออกหนังสือรับรองใบจดแจ้งลิขสิทธิ์ หนังสือจินตคีตาภาษาดนตรีสากลมาตัวจริงอ่ะส่งตัวจริงมาแล้วเนี่ย ส่งตัวจริงมาให้นะครับ ถ้าเพิ่งแกะเนี่ยโอ้แกะปิดซองมาแน่นหนาเลย นะครับปิดซองมาแน่นหนาเลย เห็นยัง ครับ ผมทรัพย์สินทางปัญญา ตัวจริงมาถึงแล้ว ก็เก็บใส่ซองไว้ เป็น หลักฐานความชื่นใจว่า เป็นคนไทยคนแรก ที่นำเสนอเรื่องราวของวรรณยุกต์ดนตรี ซึ่งเป็นสาระหลักสำคัญของภาษาดนตรีสากล เน้นเลยนะครับว่าเป็นภาษาดนตรีสากล ไม่ใช่ดนตรีอื่น ตรงไปตรงมาเพราะ ดนตรีอื่นก็มีข้อผิดแผกแตกต่างกันไปอย่างดนตรีไทยก็มีการวางเสียงเรียงตัว7ชื่อเหมือนกันแต่ว่าเสียงเรียงไม่เรา ไม่ตรงกับดนตรีสากลหรอกนะครับหรือว่าดนตรีจีนหรืออะไรก็ว่ากันไปดังนั้น ภาษาดนตรีอันนี้เน้นที่ภาษาดนตรีสากล ครับก็จริงๆแล้วเราที่เพลงที่เราฟังทั้งหลายแหล่ใน โลกนี้ปัจจุบันเนี้ยก็ดนตรีสากลทั้งนั้นแหละครับ เครื่องดนตรีต่างๆของแต่ละประเทศก็จะต้อง ดัดแปลงเสียงตัวเองวิ่งเข้าหาความเป็นสากลด้วยเหมือนกัน นะครับก็ไม่ใช่ว่าสากลเขาจะดีเลิศประเสริฐศรีอะไรนะแต่ว่าคำว่าสากลนะเป็นอย่างนั้น จริงๆแล้วหนังสือมาเมื่อวานพอไปรษณีย์บอกว่ามาวันก่อนแล้ว <laughs> ปกติผมพอตอนบ่ายนะผมเพิ่งเด็กวัยรุ่นนะกำลังกินกำลังนอนพอตกบ่ายก็ต้องนอนและนะก็วันก่อนเอามาให้แล้วไม่เจอก็เลยมาเมื่อวาน แล้วเมื่อวานนี้ก็เพิ่งจะเสร็จ จากการทำคลิปอะไรยุ่งอยู่ก็เลยก็ได้มาเล่าให้ฟังเช้าวันนี้ว่าหนังสือ รับรองตัวจริงจากกรมทรัพย์สิน ทางปัญญา ที่รับรองการจดแจ้ง ลิขสิทธิ์หนังสือจินตคีตาภาษาดนตรีสากลตัวจริงมาถึงแล้วนะครับ ก็จะได้เรียนรู้กันก็ไป ซื้อหากันนะครับ ซื้อหา ดาวน์โหลด แอป MEB Mobile eBook แล้วก็เข้าไปซื้อในนั้น ราคา 800 บาทแถมหนังสือวรรณยุกต์ดนตรี 120 บาทอีกหนึ่งเล่มแถม 10 ในการเข้าเรียนคอร์สจินตคีตาภาษาดนตรีสากลซึ่งเป็นกลุ่ม เขาเรียกกลุ่มส่วนตัวบน Facebook นะครับเข้ากลุ่มแล้วก็ไปเรียนเนื้อหาเฉพาะในหนังสือก็เยอะแล้วก็มาเรียนในคอร์สด้วยคอร์สนี้ถ้าสมัครที่คอร์สตรงๆ 1,600 บาทแต่ท่านจ่ายเพียงครึ่งเดียวด้วยได้หนังสือเล่มหนึ่งด้วยแล้วก็แถมหนังสือวรรณยุกต์ดนตรีอีกเล่มหนึ่งด้วย ตกลงคอร์สนี้ เหลือ800 บาทเนาะ800 บาท 1,600 นั่นคือราคาตั้งต้นที่สมัครที่คอร์สแต่ส่วนมากผมก็ ไม่รู้จะเอาไปเยอะแยะอะไรก็ต้องการ รายได้เพียงแค่ดำรงชีพนะครับก็อายุ16กับหลังหันมา5ปีละ16กับหลังหัน60นะ60กับหลังหันมา5ปีก็60กว่า65ผมเกิด2501นะครับนี่ก็เพิ่งจะเต็ม65ตอนนี้ย่าง66มาเมื่อไม่กี่วันมานี้เองนะครับ เพราะฉะนั้น มีบำนาญใช้ ไม่มากนัก ไม่ถึงหมื่นแล้วก็ได้รับความกรุณาจาก รัฐบาลลุงตู่ที่เติมให้กับข้าราชการบำนาญทุกคนที่รับบำนาญไม่ถึงหมื่น ให้ได้รับเต็มหมื่นทุกคนไม่ใช่ได้เฉพาะผมคนเดียว นะครับใครที่บำนาญโอ้โหเมื่อก่อนนี้ข้าราชการครู บำนาญเงิน 4,000 5,000 โอ้โหดีใจว่าเยอะแล้วนะครับอยู่ไปอยู่ไปเหลือนิดเดียวแล้วมารับ 4,000 5,000 ตกลงพอลุงตู่เติมให้ทุกคนว่า ถึงหมื่นใครไม่ถึงหมื่นให้ถึงหมื่นทุกคน เป็นเงินเติมพิเศษให้จากบำนาญ ก็มีพอใช้จ่ายบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ยังไม่ถึงกับจะต้องเพราะต้องผ่อนบ้านไปอีกจนอายุ70อ่ะอีก 5-6 ปีนะครับเงินทองก็ถึงมือ ก็เล่าให้ฟังตรงๆไปตรงมานะครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่ขายคอร์สเนี้ยก็ ทำไมราคา 1,600 แล้วเหลือแค่800แล้วแถมหนังสืออีกนี่ เอาแค่ดำรงชีพได้ นะครับแค่ดำรงชีพได้ไปพอให้ผ่อนบ้านหมดแล้วก็แล้วกัน แล้วคนเราก็นะครับนอกจากผมจะทำเพจจินตคีตาแล้วผมยังทำเพจจินตชีวิตาด้วยซึ่งหลักจินตชีวิตานี้ก็ไม่ต่างนะเป็นคู่ขนานกับหลักของศาสนาพุทธก็คือ ทุกอย่างไม่เที่ยง เดี๋ยววันหนึ่งผมก็ต้องละสังขารทิ้งไป นะเพราะฉะนั้นความรู้ที่มีอยู่นี้จึงรีบให้ แต่จะให้เปล่าๆเลยก็ไร้คุณค่า นะครับงั้นผู้ที่จะรับความรู้ไปก็ มีส่วนร่วมด้วย ทีนี้ผมจะเอาอะไรเยอะแยะนักหนาล่ะ 1,600 ซื้อหนังสือเล่มหนึ่งราคาหนังสือ800เอาก็แถมคอร์สให้เลยแล้วกัน นะครับซึ่งไม่แน่ผมพูดวันนี้ เสร็จเรียบร้อย เนี่ยเดี๋ยวพอปิดคลิปแล้วเผลอๆไม่รู้จะพูดจบคลิปนี้ด้วยหรือเปล่าก็อาจจะมีการละสังขารเมื่อไหร่ก็ได้จริงป่ะไม่มีใครรู้นะครับผม ไม่ถือว่าเป็นการแช่งตัวเองเลยเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของสัจธรรม นะก็กลับมาที่ราคาคอร์สว่า 1,600 บาทแต่ถ้าท่านซื้อหนังสือ800 บาทท่านได้รับสิทธิ์การเรียนคอร์สนี้ด้วยเลยได้หนังสือ800 บาทแล้วก็ยังได้หนังสือวรรณยุกต์ดนตรีอีกด้วยเท่านั้นไม่พอนะไม่ใช่แค่ซื้อสินค้าแล้วก็แล้วกันไป นะครับก็มีหลายท่านนะ มีท่านหนึ่งเป็น เกษียณจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะ ก็เป็นเพื่อนกันทุกท่านที่ สมัครเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยเป็นเพื่อนกันตลอดเลยนะครับยังบอกว่าถามสิผมมีผมเนี่ยผมมีไว้ให้ถาม นะครับถามมาส่งข้อความมาก็เป็นสมาชิกคอร์สแล้วก็ส่งข้อความทาง Messenger Facebook ได้ส่งมาถามกันเลยว่าตรงนี้เป็นไงตรงนั้นเป็นไงอันนี้เขากำลังเก็ตแล้ว ตอนแรก ฟัง ก็อ่านหนังสือด้วยอะไรด้วยนะโอ้โหคลิปผมเยอะแยะเลย เสร็จแล้วก็คงจับประเด็นเนี่ยพอจับประเด็นก็พลาดไปตกไปตามธรรมดาของกระบวนการในการรับข่าวสารของแต่ละผู้แต่ละคนไม่เท่ากันหรอก นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ทราบดีเรื่องนี้ว่า มีหนังสือให้แล้วมีคลิปอธิบายให้แล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่นั้นนะ สงสัยจริงใดประสานถามกันเข้ามาอันไหนที่ตอบได้เป็นส่วนตัวตอบให้เลยอันไหนที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนฝูง ท่านอื่นๆด้วยก็เอาไปวางนะครับเดี๋ยวจะนอกจากมี คอร์สนี้แล้วก็จะมี กลุ่มสำหรับการส่งการบ้าน นะอะไรเงี้ยเข้าไปกลุ่มเพราะว่าคอร์สนี้ในคอร์สนี้ ไม่ได้ให้มีการโพสต์โต้ตอบใดๆ นะครับนั้นการบ้านก็ให้ส่งการบ้านกับอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มปิดกลุ่มเดียวกันนี่แหละแต่กลุ่มหนึ่งไว้สำหรับเข้ามาอ่านนะอีกกลุ่มหนึ่งสำหรับเข้ามาส่งการบ้าน อย่างนี้นะแล้วก็กระแลบแก๊ปโทรมาถามกันได้ ตลอดเลยตราบใดที่ผม ยังมีลมหายใจไม่ละสังขารไปนะครับแล้วก็ตราบใดที่ Facebook ยังให้บริการอันนี้อยู่ก็เป็นเพื่อนเป็นนั่นไปแล้วก็ เมื่อวานก็ ปิ๊งละปิ๊งตอนแรกก็ว่าเอ๊ะฟังยังไงแล้วจะยังไงปรากฏว่าข้ามขั้นตอนนะฮะคือมันมีขั้นตอนอยู่ว่าฝึกฟังเสียงฝึกผันเสียงแล้วก็แล้วเวลาฝึกทำทำนองแล้วค่อยเอาไปแปลผันฟังทำนองก็ยังฟังไม่ชัดแล้วรีบไปแปลเปลี่ยนแปลผันเป็นชื่อตัวโน้ตในแถวต่างๆในคีย์ต่างๆมันก็ธรรมดาเพราะว่า มันต้องใช้เวลานะ ค่อยๆ เติบโตค่อยๆสะสมแล้วฟังทีเดียวเอาขนมเค้กเข้าตู้อบพอปิดประตูอบปั้งแล้วก็เปิดตู้อบเอาออกมาเลยไม่มีทางได้รับประทานอ่ะจริงไหมฮะมันต้องใช้เวลาทั้งนั้นในการอบร่ำตกผลึก ทั้งหลายทั้งปวง ก็อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ ยังนั่งนึกอยู่ว่าเอ๊ะจะต้องมี อีกสัก เรื่องหนึ่งไหมว่า เอาแค่ อ่าน โน้ตเดียวโน้ตวรรณยุกต์ดนตรีเนี่ยโน้ตวรรณยุกต์ดนตรีคือเอาคอลัมน์แบบที่มาเสียงที่หนึ่งเสียงที่สองที่สามแต่แดแดใช่ไหมเสียงหนึ่งสองสามสี่ห้าก็แต่แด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 เงี้ยนะครับเอาเสียงแค่แม่ดาเนี่ยก็พอ นะเห็นตัวเลขแล้วก็อ่านออกเสียงได้เห็นตัวเลขอ่านออกเสียงได้ไม่ต้องสนใจว่าจะเวลาไปเป็นโน้ตอยู่ในดนตรีใดแถวใดชื่อใดไม่ต้องสนใจเรื่องชื่อเลยเอาแค่ พื้นฐานส่วนลึกจริงๆเลยที่ฐานรากของมันก็คือเสียงมี7เสียงก็มีอยู่7ลำดับ เสียงลำดับ1 2 3วางต่อเนื่องกันก็อ่านออกเสียงมาเลยตาดาดา อ่านเป็นชื่อของตัวลำดับก็1 2 3 1 2 3 3 2 1 1 2 3 3 1 1ไอ้1 2 3 3 1 1นี่แบดบอยนะนะครับ1 2 3 4 5แต่ดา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 1 2 3 5 6ดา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  อย่างเงี้ยเห็น อักขระตัวเลขลำดับที่ปั๊บก็เปล่งเสียงได้เลยไม่ต้องสนใจด้วยว่าต้องอยู่ในแถวใดและต้องเป็นคีย์ใดถ้าอยู่ในคีย์ใดต้องเป็นโน้ตตัวอะไรติด sharp ติดแฟลตยังไม่ต้องเอายังไม่ต้องเป็นการเอาไปเขียนด้วยซ้ำเอาไปว่าเมื่อเห็นเนื้อเพลงนะครับมีประโยคมายกตัวอย่างเพลงสรรเสริญและการเพลงนี้เพลงที่ทุกท่านรู้จักนะข้าวรพุทธเจ้ามีเนื้อเพลงมาปั๊บก็คาดวรรณยุกต์ข้างบนเลยว่า1 2 1 2 3 1พอคนเห็นปั๊บก็อ๋อ นะเพลงที่ไม่เคยรู้จักใช่ไหม หากเราต้องจากกันยกตัวอย่างเพลงนี้ของคุณเบิร์ตมาประโยคหนึ่งแล้วกันนะครับด้วยรักและผูกพัน หากเราต้องจากกันแล้วก็มีวรรณยุกต์กำกับว่า1 2 3 1 2พอเห็น1 2 3 1 2ท่านออกเสียงได้เลยตาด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 า แล้วก็ อ่านเป็นเนื้อเพลงแต่ออกเสียงตามวรรณยุกต์ที่กำกับไว้ว่า1 2 3 1 2อย่างเงี้ยเป็นต้นเห็นเลยเลขอ่านออกได้เลยอันนี้คนจีนค่อนประเทศเลยนะครับเขาเรียนอย่างนี้เขาไม่รู้หรอกผมไปเมืองจีนมีโอกาสพาจับพลัดจับผลูไปเที่ยวเมื่อปี57 56ต้นปี56ปลายปีต่อ57ไปเที่ยวเมืองจีนนะครับ ไปถามเขาเล่นกูเจิ้งผู้หญิงไปถามเขาโน้ตโดโน้ตเรโน้ตมีเขางงเขาไม่รู้จักนะ จนเพื่อนที่ไปด้วยกันบอกที่นี่เขาใช้โน้ตตัวเลขหมดเลยอ๋อมีหน้านะฮะเขาเล่นเพลงเทนมี่มี่ผมไปถามเลยแล้วถ้ามันเปลี่ยนคีย์เป็นทำยังไงเขา ไม่รู้เขาไม่เข้าใจที่ผมถามก็ด้วยเขาไม่รู้จักตัวโน้ตสากลใดๆทั้งสิ้นเขารู้จักแต่ตัวเลข แล้วพอเห็นโน้ตตัวเลขเขาก็ ถ้าเป็นเนื้อเพลงเขาก็ร้องได้เลย นะครับถ้าเขาเล่นดนตรีได้ อย่างเรื่องดนตรีจีนก็กูเจิ้งเนี่ยเขาก็ไปดีดได้เลยหนึ่งสองเสียงหนึ่งเสียงสองเสียงสามก็ดีดเส้นหนึ่งเส้นสองเส้นสามก็ได้เสียงแต่แรงแรงแต่งแต่งแต่งออกมานะแต่งแรงแต่งแรงแต่ง แรงแรงแรงแต่เขาไม่มีเสียงสี่นะเพราะว่าของเขาเป็น pentatonic ว่าเรื่องนี้ละเอียดลึกเกินไป นะครับก็สรุปย้อนกลับมาว่า เมื่อวานนี้ได้เอกสารตัวจริงที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาเขาส่งมาแล้วนะครับแล้วก็ เล่าให้ฟังว่าท่าน ก็ไปสามารถซื้อหา หนังสือเล่มนี้มาอ่านแล้วก็เข้าได้หนังสือเล่มหนึ่งราคา800ไม่ต้องเสีย600ไม่ต้องเสีย 1,600 800แล้วก็ได้หนังสือวรรณยุกต์ดนตรีอีกเล่ม120 บาทแล้วก็ได้สิทธิ์ในการเข้าเรียนคอร์สนี้ 1,600 บาทแต่ว่าถ้าเรียนคอร์ส 1,600 บาทแต่ได้เรียนคอร์สอย่างเดียวแต่ถ้าซื้อหนังสือ800 บาทได้เรียนคอร์สด้วยได้หนังสือด้วยได้แถมหนังสืออีกเล่มด้วยนะครับแล้วก็ได้มิตร คือเป็นมิตร สหายมิตรสนิทที่ติดต่อกันได้ถามกันมาได้ตลอดเวลาไม่ใช่ซื้อหนังสือแล้วก็แล้วไปขาดความสัมพันธ์กันไม่เป็นเพื่อนกันไปตลอดชีวิตนี้เลย นะครับก็ถามกันมา ได้จะให้อธิบายลึกซึ้งอะไรยังไงก็นัดหมายกันอะไรเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้ ก็เอาละครับ แล้วมาให้ดู <laughs> ลงทะเบียนมาแล้วครับแล้วตัวหนังสือใส่ซองมาแล้ว นะครับเดี๋ยวก็ใส่ซองเก็บรักษาอย่างดีเอาละครับก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็ bye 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 สวัสดีครับสวัสดีครับ